ดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็ควานก็ไม่อยู่นะคะ น่าจะ ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ พี่หนุ่มครับ ยังไม่ครับนะคะ เพราะว่ายังมีของกินอยู่นะคะ มดกัด มาเยี่ยม สามหนุ่มนะคะ พี่หนุ่มพี่โก้พี่ชายน้อยนะคะ ไม่ได้มานานนะคะหญ้าเกิดขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่ามีฝนตกนะคะ แล้วบริเวณรอบๆก็มีหญ้าขึ้นเยอะแล้วนะคะ อุดมสมบูรณ์กว่า หลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่หน้าแล้งนะคะ ลูกตาโตมากเลยนะคะพี่หนุ่ม น่าจะมอง น้องด้วยความสงสัย น้องมาทำไมวะ แล้วก็จะพาเดินไปหาพี่ โก้นะคะ พี่หนุ่มน่าจะไม่ต้องโยนหญ้าให้แล้วนะคะ ก็กลับมาค่อยโยนให้นะคะ เพราะยังมีหญ้าอยู่นะคะ เราจะพาไปดูพี่โก้ฝั่งนู้นนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะเดินผ่านพี่หนุ่มได้หรือเปล่านะคะ หนุ่มก็ไม่ได้ระแวงอะไรนะคะ ก็ยืนกินเป็นธรรมชาตินะคะ นี่มาหาน้องคิดถึงน้องใช่ไหมพี่โก้ พี่โก้ครับ โกโก้ครับ น่าจะคิดถึงน้องนะคะ เห็นน้องเดินมาก็ เดินหาน้องเลย พี่โก้ครับ ไม่ตอบนะคะ ปากยังเคี้ยวอยู่นะคะ แต่เขาอารมณ์ดีนะคะ เขาโบกหูนะคะ แล้วก็ โยกหัวนะคะ วันนี้พี่โก้อารมณ์ดีนะคะ หญ้าหมดยังครับพี่โก้ จ๊ะเอ๋พี่โต้ โก้คัน หลังนะคะ เฮ้ย วันนี้ทำใส่ด้วย ไม่กลัวหรอก โยนให้ก็ได้ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ เดินขึ้นมาพร้อมหนูนะคะ ก็มาเห็นธาตุแท้ของพี่โก้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปฟ้องคุณแม่กันนะคะ ว่าพี่โก้ทำอะไรใส่นะคะ ตายแน่พี่โก้ คุณแม่มาบ่นแน่พรุ่งนี้ กลัวไหมคะพี่โก้ อืม ไม่หันหาเลย แล้วก็ไปเอาหญ้าให้นะคะ กินหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้น่าจะทำขอหญ้าด้วยนะคะ ยางมาทางนี้แล้วนะคะ ก็ยางมาตามหนูนะคะ เดี๋ยวโยนสับปะรดตรงนี้ให้นะคะ สักต้นสองต้นนะคะ โก้ครับ โก้ครับ นี่ตอบเลยนะครับ เอาอีกไหมครับ พยักหน้าแล้วก็ตอบครับนะครับ ฉลาดนะคะพี่โก้ กลัวคุณแม่ดุไหมครับ ไม่ตอบก็แสดงว่าไม่กลัวนะคะ ก็จะไปฟ้องคุณแม่แน่นอนเลยครับ พี่ชายพี่หนุ่มยังไม่ทำอะไรเลยครับ เอาอีกไหมครับ ไม่ตอบเลยนะคะ พี่โก้นะคะ ชอบงอนน้องนะคะ จะตอบยากด้วยนะคะ นอกจากต้องมายืนอยู่จุดนี้นะคะ จุดที่มีหญ้านะคะ ถ้ายืนอยู่ตรงฝั่งนู้นก็ไม่มีทางตอบแน่นอนนะคะ ต้องมายืนอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณแม่กับควานนะคะ ไม่ว่าจะยืนจุดไหนเขาก็จะตอบนะคะ เขาอาจจะเห็นว่าหนูเป็นเด็กหรือเปล่านะคะ แล้วก็น่าจะจำควานได้นะคะ ก็เลยตอบแค่เฉพาะควานนะคะ ส่วนคนที่ไม่ใช่ควานนะคะ ก็ต้องมายืนตรงหญ้านะคะ แล้วก็สั่งให้ แล้วก็ถามเขานะคะ ถึงจะตอบ นี่ก็คือพี่โก้นะคะ เดี๋ยวโยนอีกให้อีกต้นนะคะ ก็จะกลับไปหาพี่หนุ่มนะคะ ไปโยนให้พี่หนุ่มบ้างนะคะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ก็มาดูกันนะคะว่าจะผ่านพี่หนุ่มไปได้หรือเปล่านะคะ ต้องเรียกชื่อนะคะ หนุ่ม เรียกชื่อให้เขาหายระแวงนะคะ แล้วก็เดิน เขาถึงจะไม่ทำใส่นะคะ ถ้าเดินมาแบบเงียบๆเขานึกว่าศัตรูเขาก็จะ โยนหญ้าใส่นะคะ หรือไม่ก็หันมาแบบน่า น่าตกใจนะคะ น่ากลัว เป็นวิธีการป้องกันตัวของพี่หนุ่มนะคะ กินเยอะนะครับพี่หนุ่ม คุณแม่กำลัง หาซื้อกล้วยมาฝากนะครับ จะมายืนนานตรงนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ายืนนานแล้วไม่ยอมโยนให้ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะเกลียดเอานะคะ ก็ต้องโยนให้พี่หนุ่มด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าโยนให้ตอนถ่ายคลิปก็น่าจะ โยนให้ไม่ถนัดนะคะ โยนให้ไม่ได้ถึงตัวเขานะคะ ก็ต้องรอให้ถ่ายคลิปจบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยโยนให้พี่เขานะคะ บรรยากาศวันนี้คล้ายกับจะฝนตกเลยนะคะ ท้องฟ้านี่คือ ออกมืดๆนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ปกติจะมีแดดส่องนะคะ ให้พี่หนุ่มเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะกลับบ้านนะคะ ไปหาน้องมะดีนะคะ น้องมะดีโทรมาตามนะคะ ว่า หิวแล้วนะคะ ให้รีบลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ